สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพ่อน้องโตโน่ เอฟ ซี มวยไทยนะครับ <coughs> ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่นขออนุญาตทวน สรุปมวยช่องเจ็ดสีนะครับ มวยช่องเจ็ดสีคู่ที่หนึ่ง เพชรบัญชาปอมงคลอินชนะคะแนน เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับ ก็ ชนะไปนะครับ ให้ทีเด็ดไป ส่วนคู่ที่สองครับเป็นเจ้ามนพระราม ชนะคะแนน คู่นี้ผมให้พลาดไปตัวนะครับ ผมให้ทีเด็ดไปที่เจ้า มุมน้ำเงินนะครับ ก็เป็นเจ้ามนพระรามชนะไปนะครับ ส่วนคู่ที่สองที่สามนะครับ ผมให้ไปที่ เจ้าคูโบต้าหรือว่าเจ้า นกเขากมสิบเอ็ดนะครับ ก็แพ้น็อกไปในยกที่สี่นะครับพลิก ห้าหนึ่งพลิกพลิกสองพลิกห้าสองนะครับ ก็เป็นเจ้ามังกรชนะน็อกไปยกที่สี่นะครับ ส่วนคู่เอกครับผมให้ไปที่ฝรั่งนะครับ ก็ชนะน็อกยกแรกไปนะครับ ก็มาพูดมาคุยกันนะครับผม ใครที่ ชื่นชอบผลงานนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากแอดไลน์ ที ไอ จี แปดแปด นะครับ แอดไลน์ ที ไอ จี แปดแปด บอกว่าพ่อน้องโตโน่แนะนำมานะครับ นี่ครับ มีหมวกแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ แล้วก็แจกสมาชิกนะครับ ใครที่แอดไลน์ไปนะครับ แล้วก็สมัครไปนะครับ แอดไลน์ ที ไอ จี แปดแปด ครับ เดี๋ยวจะ ส่งหมวกแล้วก็เสื้อไปให้นะครับ เสื้อสวยๆเลยนะครับผมนะครับ แอท ที ไอ จี แปดแปด นะครับ แล้วก็หมวกสวยๆเท่ๆนะครับ วันนี้มาพบกับ ศึก กลุ่มพลังใหม่นะครับ ผมศึกสอสมัยรายการใหญ่นะครับ วันนี้จัดแปดคู่เอกจัดแน่นเลยนะครับ วันนี้ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็ เลทมวยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ เพชรเมืองกัน ชอห้าพยัคฆ์พบกับเบอร์หนึ่ง เลทเปิดเพชรเมืองกันห้าสี่นะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรเมืองกันชอห้าพยัคฆ์นะครับ จะชนะเบอร์หนึ่งสอสละชีพนะครับ คู่ที่สองเพชรกิติเฟียสปทุมนะครับ พบกับธนูเงิน คู่นี้เปิดที่เพชรกิติสามสองผมชอบไปที่มวยต่ออย่างเจ้าเพชรกิติครับ จังหวะฝีมือดีกว่านะครับ คู่ที่สาม ผาด่านแก้วสำริดพบกับอิคิวซัง สอสละชีพนะครับ เลทเปิดอิคิวซัง ต่อ ห้าสี่ ผมชอบไปที่เจ้าผาด่านนะครับ เตะหนักต่อยแรงนะครับผมอีคิวซังมาต่อผาด่านไม่ได้นะครับ เพอเพอ ยกสองยกสามมีนับมีน็อกครับคู่นี้ให้ไปที่เจ้าผาด่านนะครับ คู่เอกขุนศึกเล็ก เลทเปิด สามสอง พบกับแปะยิ้มขุนศึกเล็กก็เป็นมวยประเภทฝีมือดีครับนอกได้ในดีนะครับสามสิบแปดไฟชนะรวดนะครับ พบกับเจ้าแปะยิ้มสูงยาวเข่าแหลมนะครับผมชอบไปที่เจ้าขุนศึกเล็กบูมเด็กเสียนะครับ ตัวนะครับสี่คู่นะครับสี่คู่ชอบไปที่เพชรเมืองกัน เพชรกิติ ผาด่านขุนศึกเล็กนะครับ <coughs> ช่วงที่สองครับช่วงที่สองเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับพบกับ ยอดเพชรโท เลทเปิดสิบเก้าอยู่ที่เพชรเมืองสิงห์ชอบไปที่เพชรเมืองสิงห์นะครับ คู่ที่หกเสือภูมิ พบกับเพชรสามโคกเลทเปิดเสมอนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเสือภูมินะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีนะครับ ส่วนเจ้า เพชรสามโคกก็เก่งนะครับแต่เสียเปรียบตัวนะครับเสียเปรียบตัวเล็กนะครับตัวเล็กกว่านะครับชอบไปที่เจ้าเสือภูมิ คู่ที่เจ็ดจักริดยุทธสุราชเลทสามสองพบกับเจ้าเพชร เอกเมืองนนท์ครับ ยอดมวยเด็กนะครับเจ้าจักริดนะครับผมชอบไปที่จักริดนะครับสามสองก็ต้องต่อนะครับ ขุนศึกน้อย ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับพบกับเพชรจักรจันทร์ยอดมวยคนล่าสุดนะครับเลทเปิดไกลต่อรองชอบไปที่เพชรจักรจันทร์นะครับ ส่วนมวยชอบมากๆนะครับมวยชอบมากๆมีเจ้าผาด่าน ขุนศึกเล็กเพชรเมืองสิงห์แล้วก็เพชรจักรจันทร์นะครับสี่ตัวนะครับผาด่านขุนศึกเล็กเพชรเมืองสิงห์เพชรจักรจันทร์นะครับฝากด้วยนะครับฝาก แอดไลน์ ที ไอ จี แปดสิบแปดนะครับบอกว่าพ่อน้องโตโน่แนะนำมานะครับขอบคุณมากครับ